จะมาหยัง
มาซื้องัวครับ
ได้จักโตแล้วมื้อนี้
นี่แล้วเลย
โอ้ได้แล้วบ่โอ้เอาพี่น้องเด้อ
ได้แล้ว
ได้ละงัวตัวนี้ เอาไล่ไปไหนตัวนี้เอาน้องไล่ไปไหน ฮะ สามหมื่นหนึ่งพันงัวพ่อใหญ่เมื่อกี้นั่งตัวโลอยู่เมื่อกี้ครับซื้อเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อเหยียบไฟเหยียบไฟเหยียบไฟเหยียบเหยียบเหยียบเอา เทปที่สองเลยพี่น้องเทปแรกผมส่งลงส่งส่งส่งไงล่ะเทปที่สองแล้วตัวนี้ คุณจะของง้อนั่งอยู่หุ่นเด้อพี่น้องคุณ
ของพวกเมาเราแล้ว
โอ้ยมันเป็นขวบบักไงเลย สามหมื่นหนึ่งพันมาตัวนี้ เอาพี่น้องครับ ลูกกับแม่เด้อตัวนี้สามหมื่นหนึ่งพันเด้อสมัยก่อนราคาประมาณนี้ล่ะ มือนี้รู้สึกว่างัว งัวงามเขาหลายพี่น้องแต่ว่าก็คนซื้อกันหน่อยเพราะว่า บ่มีเงินกันน่ะผมหูอยู่ เพิ่นก็ห้องให้ให้ให้ต่อราคานะ สุวิทย์สุวิทย์สุวิทย์ เสียสุวิทย์ งวดสุวิทย์บ่หรือไง
แมน
สามหมื่นหนึ่งพันเนาะเจ้าเอามาเองมาให้รู้เรื่องกันน่ะ
เออ อันจุดได้ที่ต่อกับขายมีกำไรกับขาย
เออ เออมีอะไรขายเด้อพี่น้องเออได้อยู่เนาะตัวนี้ส่งนี่ได้อยู่เนาะ
แมน
ครับ
ลูกแม่
ลูกกับแม่อีกต่างหาก
ง่วงลูกแรกง่วงลูกแรก
เออเอาพี่น้องครับ เป็นการเป็นงานมื้อนี้ครับผมงามงามตัวนี้เนาะ
อืม ง่วงลูกแรกง่วงลูกแรก
สวยลูกแรกต่างหากเนาะ
แมน
หุ่นเจ้าของงัวนั่งอยู่
เอาเหยียบเสียกไว้เหยียบเสียกไว้
เหยียบเชือกไว้เจ้าของงัวอยู่หุ่นครับพี่น้องครับ งัวของหัวหน้าสุวิทย์เด้อพี่น้องครับ
อ่า
หัวเจ้าของงัวแท้เพิ่นลุกบ่ได้เนาะเพิ่นเลยให้หัวหน้าสุวิทย์ลุกบ่ได้ครับหุ่น
ลุกบ่ได้ลุกบ่ได้
หุ่นตาลอยล่ะหุ่นงัวยกหาตาลอยล่ะ
ตาลอยแล้ว เออเจ้าน้องก็รับให้ฟังเด้อบัด
เอา สามหมื่นหนึ่งพันต่อต่อได้เนาะ
แมน
สามหมื่นหนึ่งพันต่อได้พี่น้องงัวเลี้ยงเคยแม่ลูกลูกแม่
เออ แมน
ลูกประมาณบ่เกินสี่ห้าเดือนที่
ประมาณนี้ละเนี่ย
ประมาณนี้เด้อพี่น้องสวยๆ
แมน
แต่ขาดน้ำเลี้ยงหน่อยนึง
อืมอืมอืม
เครื่องดำปิดเลยเนาะ
แมน
ลูกเคฟสามหนึ่งหูเลย
แมน
ลูกเคฟสามหนึ่ง
ได้ได้ หน้าสวยลูกมันหน้าสวยหน้าสวย
มาพี่น้องผู้ใดมอบชอบงัวเลี้ยงหนาดีๆสวยๆ
แมน
แข้งขาหน้าตาดีครับ
อ่า
มาที่ละไม่ไซเบอร์ให้ไอ้มา น้องไซเบอร์มาโทรศัพท์มา
ฮะ เอามาก็ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
สี่ศูนย์ห้า
สี่ศูนย์ห้า
สามสามสองสาม
สามสามสองสาม
นั่นละ
โทรมาหาหัวหน้าสุวิทย์เด้อ
สุวิทย์แมนสนใจโทรมา
คุณเจ้าของงัวนั่งอยู่พุ่นครับผม
โปรโมเตอร์อยู่พุ่น
โปรโมเตอร์นั่นของแท้เลยนั่นตาลอยลงไปได้ลงไปได้เพิ่นนี่ขายได้เพิ่นเพิ่นขายให้
ขายได้ขายได้ เออ <laughs>
นี่มาบางงัว มันเป็นเนื้อที่เนื้อบ่ คลิปแรกไปเบิ่งได้อพี่น้องลงให้แล้วครับที่เป็นเนื้อคือ ถึงตัวใดตัวใดตัวตัวใด
ตัวละหมื่นห้า
ต้นนั้นต้นนั้นต้นตัวแม่คือสิบ่แม่นหมื่นห้าเนาะ
ตัวนั้นตัวแม่ตัวนั้นหมื่นเจ็ดพัน
หมื่นเจ็ดพันเด้อพี่น้องเด้อ แต่ตัวผู้นี่ตัวละหมื่นห้าเนาะ
แม่น
เนื้อเอา พี่น้องคลิปแรกผมลงให้แล้วเด้อครับ เอาเป็นเนื้อประมาณนี้ครับ ส่งนี่หมื่นห้าอยากจอยหน่อยนึง ต้นนั้นหมื่นหมื่นเจ็ดเนาะแม่ตัวเดียว เอาเอาเอา หืนคักเนาะตัวนั้นเนาะเอาเอา <laughs> ตัวหน่อย หมื่นห้ากับหมื่นเจ็ดนะพี่น้องครับ ส่งผมมานี่ครับ มื้อนี้เงียบเนาะ
แม่นเงียบเงียบ
เงียบเงียบเลยมีแต่งัวพี่น้องบางทีล่ะ
เออมีแต่คนมาขายบ่มีคนมาซื้อ
มีแต่คนมาขายคนซื้อบ่มีเลยพี่น้อง แต่ก็บ่เป็นหยังพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้มันมันไปบ่ไหวทีละ
แม่น
เศรษฐกิจมันแย่ เอาหมื่นห้ากับหมื่นเจ็ด ส่งนี่ครับผม อยู่บ้านอยู่อยู่บ้านลิ้นหกสิบบาทก็สั่งโลกันนะ ตัวนี้หมื่นตัวนี้พอเอาอยู่พี่น้องหมื่นเจ็ด มองขายก็สิมีอยู่หน่อยเนาะตอนเอาใส่เลขไปก่อนเร็ว
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สามเจ็ดหนึ่ง
สามเจ็ดหนึ่ง
ห้าเก้าหกหนึ่ง
ห้าเก้าหกหนึ่ง โอ้ย ลำบากแห้งพี่น้องครับมื้อนี้พวก <coughs> เดือบัดตัวนี้หมื่นห้ากว่าหมื่นสองก็มีก็แล้วแต่ความใหญ่ความโตของของมันนะ
เออตัวนี้หน่อย โอ้ยว่าเงินหน่อยอีกแล้วว่าอีกแล้วบัดนี้ เนี่ยก็อย่าไปแจก
ถึงตัวตัวไรพอนี่ หมื่นห้า หมดนี่สองพันห้าป่ะ สองหมื่นห้าหมื่นสองพันห้าร้อยคู่นี่ เป็นเนื้อ ถือโลละหกสิบบาท หมื่นสองพันห้าร้อยถือตัวละ ตีประมาณ
คู่นี่
สอง
สองหมื่นห้าพัน
กันนะละกันนะกันนะละตัวตัวละหมื่นสองพันห้าร้อย ตีเป็นตีเป็นราคาหกสิบกว่าบาท หมื่นสองครับ นี่ประมาณตรงนี้พี่น้องเรื่อง ตัวนี้มันได้สองร้อยโลอยู่เนาะพอเนาะ สองร้อยโลอย่างเนาะ
บ่จักเด้อ
ผมว่าประมาณนี้เด้ได้อยู่ งวดเนื้อเด้อพี่น้องอุ้ยหมู่บ้านอยู่ว่าเล่นกับประมาณนี้แหละครับเขาขายกันหมื่นหมื่นสองเนี่ย หมื่นสองพันห้าไอ้คือว่าเนี่ย สองร้อยโลได้อยู่เลยเนาะมันสูงดิ มันสูงมันสูงเลยเนาะสูงถึงตัวหกสิบกว่าบาทหกสิบกว่าหกสิบนิดๆเนาะ
หมื่นหก
ฮะ
หมื่นหก
หกสิบ
เท่านั้นแล้ว
เอาก็ก็สองร้อยโลก็หารหมื่นสองก็หกสิบบาทเด้ ที่ว่าเป็นเป็นกิโลนะ
กิโลหกสิบบาท
แม่นเขาซื้อกันประมาณไหนนี่
คือว่าอยู่ตลาดอยู่
เอาอันนี้ละบ่บ่ใส่เลขเลยเด้อขายอยู่นี่แหละเจ้าได้ขายอยู่นี่ใส่นะ ใส่เลขไปเดี๋ยวสิเอาไปส่งเขาลำบากอีกยากอีกเนาะ
น้ำประกัน สมห้าร้อยบ่ถือสมระดับจ้างบกเอา ว่ามันติดป้าติดแท้ตัวว่า
หกสิบบาทอยู่ดีพี่น้องครับบ่แม่นผมบอกเล่นเด้อนี่
แตงว่า
ถือโลละหกสิบบาทนี่งัวเนื้อเนี่ย คลิปสุดท้ายแล้วที่นี่เขาถ่ายไปยังวะตัวนี้วะ ยังไงเนาะที่ยังมาถ่ายเนาะ ตัวนี้คู่นี่มันงงเลยนะครับ ว่าถ้าได้ย่างไปข้างหลังเลยมื้อนี้
บ่ทันได้ทายดอกซะ
เออเอาตอนไหนคู่นี่ตอนไหนแม่ลูกลูกคู่
แม่ลูกสองหมื่นห้าครับ
สองหมื่นห้าลูกคู่ลูกมันก็ เบิ่งกี่ราคาเรา สองหมื่นห้าพี่น้องตัวผู้เด้อตัวนี้
เรียกเอาโลดสิมักตัวใดก็เรียกเอา
อืมพ่อพ่ออยู่มาใส่เหล็กมาใส่เบอร์มา
ศูนย์เก้าแปดครับ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
หนึ่งห้าเจ็ดห้า
หนึ่งห้าเจ็ดห้าเบิ่งคอขาบักใหญ่เลยเนาะ ง้อสิใหญ่ไปหนาตัวเนาะตัวนี้เนาะ
ครับงวดลูกแรก
ลูกแรก โอ้ย ตัวนี้ก็สิประมาณหมื่นหมื่นสองหมื่นสามเนาะเนาะมันใหญ่ ได้ปะ
ได้ครับได้
นั่นนี่เนาะ <laughs> เนี่ยมึงว่าหูเลย เต็มที่บ่เกินหมื่นสามตัวนี้
ว่างเมื่อนหาครับ
โอ้ ออกกี่ไปหน่อยหนึง
แต่ว่าว่างสิขายกับว่างหันละ
<laughs> มือว่านอยู่ว่าลิงเขาขายหกสิบบาทเดี๋ยวเขาสั่งโลกันเลย <laughs> หกสิบเลยเมื่อวานนี่
โอ้หกสิบ
ว่าอยู่บ้านไหนล่ะพี่ ว่าอยู่นี่ป่ะ
บ้านโพชัยตำบลโพชัยครับ
โอ้ละเอียดเนาะ
อุทุมพรวิสัยเนี่ย
อุทุมพรพิสัย มีมีเรียกทั่วป่ะใส่ บ่มี
ศูนย์เก้าห้า
ครับ
ห้าสองหนึ่ง
ครับ
สี่สองสี่หกครับ
ครับเป็นเนื้อตีเป็นเนื้อไปสายเนื้อ
ตีเป็นเนื้อสายเนื้อครับ
มองห้องหมื่นห้ามองขายหมื่นสองเด้อตัวนี้ครับ สองขึ้นมาหน่อยหนึง โอ้ยเมื่อยแทนชาวบ้านเขาเนี่ย
สนใจโทรมาได้ครับ
ครับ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  เออขอท้าขอท้าอยู่ ตัวนี้ตัวนี้อุ้ย ตัวนี้เอ้ย ทนไหมทนไหม
สองหมื่นเก้า
สองหมื่นเก้าเนาะตัวนี้ แม่นี่ล่ะ หมื่นเก้าสองหมื่นเก้าแล้วแม่นั่น หมื่นเจ็ด อ่าพี่น้องงัวเป็นงัวเลี้ยงงัวงามครับผมก็บ่ถือว่างามไปไหนแต่ว่ากับพ่อ ก็ถือว่ามีสันสีสันในตลาดแต่ว่าตัวนี้ที่หลีให้ไหลอยู่ตัวนี้ ให้ไหลตัวอยู่ตัวนี้เนาะเท่าไรก็เอาไหมทอนทอนราคาไหม
ตัวนี้สามสามครับผม
สามสิบสาม
สามสิบสาม
โอ้ย้อนแสง งัวอยู่บ้านไหนไรผมมุบทายเจ้าไปตั้งมันลืมถามจำอะไรเถอะ
สมมาตรครับผม
อาสมาร์เออมือไปบ่ทางทางทางไหนยโส
ไปครับผม
ไปเนาะ พี่น้องเห็นคลิปเด้อถ้าเกิดเพิ่นบ่ได้ปล่อยสนามนี่ไปเอาอยู่ยโส
ครับ
ถ้าเห็นผมก็สิทักผมนี่เด้อผมจำบ่ได้ผมผมใส่หน้าปิดตา
อย่าอย่าโทรไปหาผู้นี้เลยโทรมาหาเจ้าของงัวบอกกันนะ
โทรหาเห็นบ่
นะ
โทรหาใคร
โทรหาเจ้าของงัวไหมครับอย่าโทรหาผู้
เออนั่นล่ะห้ามห้ามห้ามโทรหาเจ้าของช่องเด้
เออแม่น
เออเอาพี่น้องใส่เหล็กมาใส่เหล็กมาพี่น้องตัวนี้สามหมื่นสามง่วงงามเด้อพี่น้องเด้อง่วงง่วงง่วงงามถือว่างามแล้วสามสิบสาม ของอ้ายแล้วมาได้สามอาจสามารถ
สีฟอร์ดความ
ง่วงแม่สังเนาะอาจสามารถเนาะครับ
แม่สาวความสม
สูงเมตร ฮะพร้อมสมเรียบร้อยอายุสิบเจ็ดเดือน สิบเจ็ดเดือนง่วงงามครับ
เจ็ดเดือน
น้ำรางดี ผู้ใดเห็นคลิปแล้วอย่างใดง่วงไปเลี้ยงเด้อพี่น้องครับถือว่าผ่านตัวนี้ เบิ่งเบิ่งเบิ่งสีสันแล้วครับเชื่องเชื่องลูกบ้ามันบ้ามัน
ลูกว่ามันครับผม
สามสามได้เนาะ
ครับ
ใส่เหล็กไปอีกรอบหนึ่งแล้วตัวนี้
ตัวนี้ครับ
ครับ
ศูนย์หกสองครับผม
ศูนย์หกสอง
แปดเก้า
แปดเก้า
ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
ห้าหนึ่งเจ็ดครับผม
ห้าหนึ่งเจ็ด
ครับ
เอาไหมเอาไหม ศูนย์
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
แปดเก้า
แปดเก้า
ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
ห้าหนึ่งเจ็ด
ห้าหนึ่งเจ็ด
ครับผม
สามสิบสาม มองขายกันสิประมาณ
เปิดสามสามต่อรองเลย
คือคือคือตัวนี้เด้อ
ครับ
เอาทายเห็นรายละเอียดลึกๆเลย ป่ะ กกแข้งกกขาหน้าตาเราดีนะตัวนี้